ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ตอนนี้เม่มสิเต็มแล้วนะตอนนี้ตามเกิดอันใดอะไรก็อันนะคะอันนี้นะคะคืออาหารชั้นสูงนานๆทีหลายๆปีจะได้กินนะคะ อันนี้คือลาบปลานะคะ เป็นลาบปลาเอียงกับหมูนะและอันนี้เป็นก้อยปลาแล้วก็อันนี้ต้มปลานะคะ เป็นต้มนี่แบบโอ้รสชาตินี่ปังแห้งแซ่บกว่าต้มยำอีดีนะแซ่บกว่าต้มยำปลานะคะ ต้มปลา
จาง
ต้มปลาแบบนี้
จางไหม เอาเกลือมาใส่ เอาแล้วก็เกลือมา
แต่อันนี้เด็ดเด็ดก็คืออันนี้ อืม ก้อยปลา
ยื้อเอาเถอะเขายื้อเอา ยื้อจกเขาไปถึงนะ
อืม
โจกเอามา คนนี้เบิด
มะเขือกรอบกรอบมีหนองไหมจ๊ะ
เจอเขาสั่งไปเห็นคนเขาเลย
เจ๊ไป
บ่เผ็ดบ่จ้ะ
อืม
ไม่ใช่ตัวไหน เอาอย่างนี้
มะเขือ ตาปลาเนี่ยมันพี่น้อง
อ๋อนี่ผักกระโดนหน่อยนะ
อืม อ่ะ
อันนี้จานใส่ผักเลย
แล้วพักอีกอย่างก่อนมา
กระโดน
ผักกระโดนนะครับ ผักกระโดนนะคะต้องกินอย่างนี้นะคะ ให้จังเหรอ
เอาข้างในมันกินคือ
อืม
อะไรกินข้าวปุ้นบ้างไง
อืม ขอบคุณยังไง
ข้าวปุ้นสัว
อืม
เราคิดไหมไม่อยากให้งามมาสั่น
คือบ่ไอคือข่อยหัว ข่อยหัวคือไอ
เปิดไฟแห้งเนาะ
อ่อนมันมือมุ่นไปปวด
จะเปิดไฟ ถ้าเขาเปิดแห้งแล้วมันก็ไอแห้งเนาะ
เป็นพ่อใหญ่อันนี้มาด่าค่ะตอนทำเจ็บ
อื
อะไรอ่ะ
ตายจะผสม
นี่พ่อกันแม่นบอก
อืม
แม่นบอก
บอกกัน เพราะเราคน
ไป
เอออ้วนว่าพอบางน้อยๆว่าหัน
เดี๋ยวเราตายนะ
อืม
อยู่แล้วอยู่ฟังหลัง
ลูกน้อยๆก็ดีมันจะหักขึ้นเลย
เออมันจะหักเนาะ
อืม
มาไม่ห้อง
มามามา เออ
จักหวานจักหอม
บวงเขาอยู่ผมบอก เอาบวงเขาก็ไปอยู่ผมวะ สบาย
เห็นว่าคิดว่า
ผักนะคะ
นางเพื่ออะไร งานเด็กแห่ง ว่าแต่ลูก เด็กงานไม่ได้โอ้คุณจะใจ
อร่อย <laughs> แซ่บมาจากโรงเรียนนะคะ
ตอนมาที่
เฮ็ดบอก
อืม
สมราคาสมราคา
บักเขือ ก็ครบปุ่มกลางมาเลย
ผ่อน
อืม